มณฑลทหารบกที่ 18 จัดพิธีอำลาผู้บังคับบัญชาหลังรับราชการทหารครบ2ปี พลตรี คณธัช มากท้วมผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 18 เป็นประธานในการปลดประจำการพลทหาร ณ ลานอเนกประสงค์มณฑลทหารบกที่ 18 มีทหารกองประจำการที่ครบกำหนดปลดออกจากกองประจำการ ในวันที่ 30 เมษายน 2563 มีจำนวนทั้งสิ้น 139 นายมีทหารกองประจำการซึ่งระหว่างการรับราชการมีความประพฤติที่ดีปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยข้อบังคับต่างๆของหน่วยสมควรแก่การได้รับใบประกาศเกียรติคุณ มีจำนวนทั้งสิ้น 54 นายโดยผู้บัญชาการ มณฑลทหารบกที่ 18 พร้อมคณะผู้บังคับบัญชาได้กรุณามอบใบประกาศเกียรติคุณ และให้โอวาทกับทหารกองประจำการที่ได้รับการปลดออกจากกอง ประจำการต่อไป
ที่พวกท่าน ได้อดทน เสียสละ เข้ามารับราชการ ไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ได้ติดตามรับฟังข่าวสารนี้ พลเอกอภิรัชต์ว่า ขอบคุณ ในนามของกองทัพบก ที่ได้เข้ามารับราชการ
บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่บ้านหมอครับ เดินทางปลอดภัยโชคดีเดี๋ยวมีของมอบให้
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา
เคยทำอยู่แล้ว
ต้องพาให้เราจาก
ก็
สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา
สิ่งที่ ครูได้ฝึกได้สอน
นี่คือสัญญาของเรา
ทั้งเรื่องระเบียบวินัย ต่างๆที่